สวัสดีเอฟทุกท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนครับพบกับผมนายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับอ่ะวันนี้มีรถกระบะแคปราคาหลักหมื่นเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมนะเพิ่งได้เข้าใหม่เลยนะครับคันนี้ คันนี้ก็เป็นเจ้า Mitsubishi Strada Cab นะครับผมนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นปี สี่เจ็ด หรือปี สองพันสี่ ครับเป็นรุ่นโฉมสุดท้ายของ Strada ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น ไททันนะครับนะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นไททันแล้วนะครับตัวนี้เป็น Strada โฉมสุดท้ายแล้วนะครับนะคันนี้มาใหม่นะครับนะคันนี้ทำอะไรให้เป็นลูกค้าบ้างครับผมคันนี้ได้บริการทำสีให้ใหม่ทั้งคันหมดเลยนะครับนะสีสันสวยงามนะครับนะเครื่องดีเกียร์ดีพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานหารถกระบะไว้เข้าไร่เข้าสวนอยู่นะครับนะไปเมืองไปนากระโบอายภัยครับเพราะสีสันสวยงามเอานะมีแอร์เย็นตากนะครับว่าดีขับมอเตอร์ไซค์นะนะเป็น Strada ครับผมคันนี้นี่สีสันสวยนะรถเพิ่งได้เข้ามาเลยนะครับผมนะนี่ให้ดูครับรถทรงรอบมา โฉมนี้หล่อนะโฉมนี้หล่อนะครับนะนี่ครับนี่ ให้ดูครับโฉมนี้หล่อนะครับ แดงคาดบอลนะนะแดงคาดบอลครับสีสันสวยนะครับนี่ สีแดงคาดบอลนะครับผมนี่แดงเลือดหมูนะครับนี่สีสันสวยนะเพราะว่าได้ทำการสปาสีทำสีให้ใหม่แล้วซื้อไปคือรถพร้อมได้สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับนะอ่ะเรามาดูเรื่องของภาษีตัวรถกันบ้างครับผม ภาษีตัวรถนะ แตะกอนมันขาดโตเลยนะครับมันขาดโตสองสามปีเลยนะครับนะแต่ ส่วนใหญ่รถเก่าเนี่ยภาษีจะขาดโตกันเยอะนะครับนะแต่ซื้อกับผมไปนะ โตให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะนะผมไม่ปล่อยให้ขาดแน่นอนนะครับนะเก้าสิงหาสองห้าหกแปดนะครับผมนะโอเคนะครับนะ ภาษีใช้งานกันถึงปีหน้าเลยนะครับใช้งานกันแบบยาวๆนะครับผมนะต่อให้เรียบร้อยแล้วหกแปดครับคุ้มๆนะวันนี้และที่สำคัญนะนี่ เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะครับผมนะนี่เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะครับผมนะซื้อกับผมไปได้เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนเลยการันตีว่ารถรถเรามีเล่มทะเบียนครบทุกคันนะครับผมนะผมบอกเลยว่าภาษีเนี่ย ถ้าไปหาซื้อรถสามสี่ห้าหมื่นเนี่ยส่วนใหญ่มันขาดโตนะครับซะส่วนใหญ่แต่ซื้อกับผมเนี่ยถึงจะราคาแพงกว่าเขาไปหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าคุณได้เรื่องภาษีครบแน่นอนเพราะว่าภาษีเนี่ยถ้าคุณไปจดใหม่เนี่ยมีหลักหมื่นกว่าบาทนะนะ หรือถ้าไม่จดถึงไม่ถึงขั้นจดใหม่ไม่ถึงสามปีนะสองสามปีเนี่ยมีสามสี่ห้าพันอันนี้ผมเคยเจอมาแล้วนะครับรถเก่านะแต่ซื้อกับผมไปภาษีครบแน่นอนนะครับผมนะอ่ะเรามาดูเรื่องคันสีหนึ่งครับนี่ คันสียางพอใช้งานได้นะนะยางพอใช้งานได้ครับบอกตรงๆนะครับผมนะยางพอใช้งานได้ครับนี่ ให้ดูครับคันสูงคันซีก็โอเคอยู่นะครับผม นี่ให้ดูครับนี่คันทรงคันซีก็โอเคนะครับนี่ ให้ดูเกียร์นิดนึงครับนี่อ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มีซอกมีซึมนะครับนี่ โอ้แห้งเตินๆครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูครับนี่คันซีสวยนะพื้นผิวเดิมนะครับผม คันทรงคันซีเนี่ยโอเคเลยนะครับผมเนี่ยนี่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเรื่องสีสันนิดนึงครับนี่ นี่สีสันโอเคนะเดี๋ยวให้ดูภายในครับนี่ ภายในก็โอเคนะครับภายในสวยเลยนะครับแผงประตูสวยดูดีนะภายในสวยครับเบาะผมก็ได้หุ้มหนังให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นซื้อไปคือรถพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ ให้ดูครับนี่ แผงคอนโซลสวยนะแอร์เย็นนะแอร์เพิ่งเติมน้ำยาให้ให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับเกียร์ดีเดี๋ยวให้ดูภายในแคปไปนึงครับนี่ ภายในแคปก็โอเคนะครับแคปสตาร์ด้านี่แคปใหญ่อยู่แล้วนะนั่งสบายนั่งสบายกว่าตัวไซโคน แอล สองร้อยอยู่ นะครับผมนะนี่ ให้ดูเรื่องคัสซีหนึ่งครับนี่ ให้ดูครับนี่ แล้วส่วนคัสซีโอเคนะครับผมนี่ นี่โอเคนะครับรอยต่างๆนะครับผมนะให้ดูขั้นกลางเลย นี่ให้ดูครับนี่ คัสซูคัสซีสวยนะครับนี่ยาง ยางเนี่ยมันจะมีล้อแม็กหนึ่งเส้นที่มันไม่เหมือนกันนี่ ล้อแม็กข้างนี้จะไม่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่ายางดีนะครับผมนะล้อแม็กข้างนี้จะไม่เหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนนี่ ทรงกันซีก็โอเคอยู่นะครับผมนะนี่ นี่ให้ดูครับนี่ โอเคนะครับสภาพนี้ก็รถพร้อมใช้งานนะนี่ ให้ดูครับทรงรถนี่ ได้ทรงสวยทรงดีนะสตาร์ด้านะครับผมนะนี่ นะ เดี๋ยวให้ดูเปิดภายในแคปนิดนึงครับ เนี่ย ให้ดูครับนี่ตะคุงตะเข็บก็โอเคนะครับได้สภาพเดิมนะครับผมนะให้ดูครับพื้นกระบะ พื้นกระบะก็โอเคนะครับไม่ผุไม่พังไม่ก่อนนะครับผมนะ นี่ให้ดูครับนี่ ตะคงตะเข็บเดิมนะครับผมนะอ่ะให้ดูครับช่วงล่างนิดนึงครับนี่ ช่วงลงช่วงล่างโกคันทรงคันซีก็โอเคนะครับ คันซีเนี่ยสวยนะไม่ผุไม่ดามไม่มีดามตัดต่อแน่นอนครับได้เดิมๆนะครับคันซี ให้ดูครับนี่ ให้ดูครับนี่คันซีสวยยางอะไรมีมาให้หนึ่งเส้นนะครับผมนะนี่ ให้ดูครับนี่ คันซีสวยนะคันซีเดิมนะไม่มีดามตัดต่อแน่นอนครับผมซื้อรถสวยอยู่แล้ว นะครับนี่ นี่อ่าโอเคนะครับได้ทรงดีทรงเดิมอ่ะ เดี๋ยวพาดูหมายเลขแชสซีหนึ่งครับ นี่ให้ดูครับคอนซูมคันซีสวยนะนี่ ให้ดูครับหมายเลขแชสซี นี่ หมายเลขแชสซีเขาอยู่แบบนี้นะครับผมนะนี่ นี่หมายเลขแชสซีเขาก็ อาจจะ <laughs> ขึ้นนิดนึงนะครับผมนะแต่ว่าเห็นชัดเจนอยู่นะครับหมายเลขแชสซีอยู่หมายเลขแชสซีตรงนะครับผมนะ หมายเลขแชสซีตรงนะครับนี่ ให้ดูครับนี่ คันตรงคันซีโอเคนะครับผมไม่มีดามตัดโตแน่นอนครับอันนี้การันตีได้ครับผมนี่ นี่อ่ะให้ดูภายในฝั่งขับกันบ้างครับผมนี่ ให้ดูภายในของขับกันบ้างนะนี่แผงประตูสวยเลยนะครับภายในสวยกิฟนะครับผมนะนี่ ภายในสวยกิฟเนี่ยเก็บเดิมนะครับเลเบลเดิมอ่ะ เดี๋ยวพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างครับผมนี่ คันนี้บอกก่อนแล้วว่า ต้องเผาหัวก่อนสตาร์ทนะครับสตาร์ทได้แต่ว่าเผาหัวคือว่าสตาร์ทง่ายอยู่นะนี่ นี่ อ่าเครื่องดีครับเครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายกำลังอัดอย่างดีนะครับผมนะ คันนี้แบตดีนะครับนะนี่แอร์ แอร์เย็น แอร์เย็นอยู่นะถือว่าโอเคอยู่นะนะแอร์ถือว่าเย็นเลย นะครับผมนะครับไปเนี่ยเย็นแน่นอนครับนี่ นี่ นี่เรือนไมล์ใช้งานได้ครบทุกเกจครับไมล์สองแสนเจ็ดนะครับผมนะเรือนไมล์ใช้ได้ครบทุกเกจนะครับไม่มีอะไรเสียนี่ ไปดูครับเกียร์ธรรมดาคลัตช์ก็เหยียบดีนะครับคันนี้นะครับผมได้ service เรื่องการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับผมนะนี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเปลี่ยนวันที่ สิบตุลานะครับผมนะไม่ได้เปลี่ยนวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบนะครับผมนะเปลี่ยนวันที่ยี่สิบสามตุลาเองนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับผมนะเพราะนั้นซื้อไปคือพร้อมใช้งานครับน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้ว นี่นะครับผมนะนี่ภายในสวยนะนี่ โอเคเลยนะครับเราดูแลรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมนะซื้อไป นี่ นี่อ่ะ ก็โอเคเลยนะครับอ่ะให้ดูควันขาวนิดนึงครับควันออกไหม เดี๋ยวให้ดูครับนี่ อ่าควันก็ดำอยู่นะครับ <laughs> ควันดำอยู่ นะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์รหัส สี่ ดี ห้าหก ครับหรือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ของตัวตระกูล แอล สองร้อย นะครับผมนะใช้ตั้งแต่ อ่ามิซูเซินลงแล้ว แอล สองร้อย ไซโคนก็ใช้ยันถึงสตาร์ด้ายันถึงมิซูบิชิตัวแรกนะผมนะไททันโฉมแรกก็ใช้รุ่นนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย สี่ ดี ห้าหก นะครับนะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นปี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เนี่ยส่วนใหญ่สตาร์ด้าเนี่ย จะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะแต่อันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดห้า ถือว่าหายากอยู่นะนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมนะ นี่แต่ว่าเครื่องโอเคนะผมนะ นี่เครื่องยนต์ สองจุดห้า หายากนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า เนี่ยให้ดูครับนี่ นี่ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม อืม อ่าอ่ะให้ดูเกจวัดนิดนึงครับ เกจวัดเป็นยังไงเนาะ เครื่องก็โอเคอยู่นะครับผมเครื่องก็โอเคอยู่ไม่มีควันมีไอนะครับ นี่ เครื่องก็โอเคอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเล่นเครื่องให้ดูครับ อ่าปั๊มดีนะครับปั๊มเร่งดีปั๊มถือว่าโอเคเลย ปั๊มไม่ได้ซ่อมบอกเลยว่าปั๊มดีนะครับนะปั๊มเร่งดีชุดปั๊มยังดีอยู่นะครับนี่ ให้ดูครับนี่เอาตัวพันซีก็โอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวดูหม้อน้ำกันนิดนึงไม่รู้ว่าจะพุ่งใส่ผมหรือเปล่านะ เพราะว่าเครื่องมันก็ร้อนแล้วนะครับผมนะ อ่าโอเคครับนี่ จะเลือกเครื่องให้ดู โอเคอยู่นะครับถือว่าน้ำก็ไม่ดันนะ อืมอืมให้ดูครับในเครื่อง ซี ดี ห้าหก นะครับตัวอึดตัวทนนะครับ พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power มาให้ครับ ให้ดูครับซุ้มซ่อมคานต่างๆก็ถือว่าเดิมอยู่คานหน้าได้เดิมนะครับผมนี่ คานหน้าได้เดิมครับนี่ ให้ดูครับนี่ธรรมดาครับรถเก่าแต่ว่าในสภาพนี้ก็โอเคอยู่ นะครับผมนี่ นี่พวงมาลัย power อืม นี่ให้ดูครับนี่แค่ก็เขาล้อยังตึงๆอยู่นะครับผมนะนี่ ให้ดูครับนี่อ่ะ เปิดราคาเลยดีกว่านะครับผมนะ บอกเลยว่าราคาอาจจะแรงไปนิดนึงแต่บอกเลยว่า หนึ่งแหละได้ภาษีเต็มหกแปด นะครับผมนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วแล้วก็ดูแลเรื่องการโอนให้นะครับนะอ่ะ เปิดราคาเลยดีกว่านะครับผมนะราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะย้ำราคาไปครับอีกครั้งหนึ่งครับราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะบอกเลยว่าราคาอาจจะแรงนิดนึงนะครับแต่ว่าหนึ่งแหละคุณได้รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับภาษีเต็มหกแปดนะครับนะถ้าคนไปซื้อสี่ห้าหกหมื่นเนี่ย มันมีมันอาจจะถูกแต่ส่วนใหญ่แล้วรถเก่าเนี่ยภาษีที่ผมได้มารถทุกคันเนี่ย ต้องได้ต่อเกือบทุกคันนะนะภาษีหนึ่งแหละมันขาดแต่เนี่ยภาษีเต็มไม่ขาดราคา ต่อรองกันได้นะครับนะลดได้ถ้าปล่อยให้ได้ก็ปล่อยให้ได้นะครับติดต่อเบอร์โทรที่มีตรงหน้าจอเลยนะครับผมนะราคาต่อรองกันได้นะครับนะเพราะว่าคันนี้บริการไปหามาเครื่องให้แล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวพามาสอบขับเจ้า Mitsubishi Strada กันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ คลัตช์เหยียบดีนะครับคลัตช์เหยียบนุ่มเหยียบม่อนนะครับผมนะเข้าเกียร์ครับ เกียร์เข้าได้ปกติ ตระกูลพวกมิตซูเนี่ยแรงอยู่แล้วนะบอกเลยว่าเอาไปลุยเข้าไร่เข้าสวนนี่คุ้มแรงวิ่งไล่ทุ่งนี่มันเน่านะ ให้ดูครับ อ่าโอเคนะครับผมช่วงลงช่วงล่างก็ ถือว่าใครอยู่นะครับราคานี้ถือว่าใครขึ้นอยู่ นะนะนี่ แปดสิบและสิบแกสี่ครับนี่ เกียร์เข้าดีนะเน้นเข้าไร่เข้าสวนนี่คุ้มนะครับ แอร์ก็เย็นนะครับนะ นี่ ร้อยแล้วเกียร์ห้าครับ นี่ แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมสภาพพร้อมใช้งาน นี่ นี่เห็นไหม อ่า ดู อ่าถึงหน้าร้านเราแล้วนะครับผม เบรกก็อยู่นะครับผมช่วงล่างก็ โอเคอยู่นะครับผมนะ โอเคอยู่นะครับถือว่าใครอยู่นะครับผมนะนี่หรือว่าพวงมาลัย power นะครับผมนี่ ตัวลงช่วงล่างดีอัตราเร่งดีพวกตระกูลเครื่องมิตซูเนี่ยพวกตระกูล ซี ดี ห้าหกเนี่ยเขาอัตราเร่งเขาดีนะนี่นี่ อ่าเครื่องดีนะครับผมเครื่องดีอัตราเร่งดีนะครับอ่ะ ถึงหน้าร้านเราแล้วนะครับผม ฝากหน้าร้านเอาไว้นิดนึงครับร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะร้านตั้งอยู่ที่ ตำบลดงขวาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับจังหวัดนครพนมนะครับร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านเรามี Google Map ด้วยนะพิมพ์ search คำค้นหาคำว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์แล้วมาตามไปที่ใน Google Map เลยนะร้านเรามีทั้งรถเก๋งรถกระบะเก่ากระบะใหม่มีทุกเลราคามาเลือกชมกันได้นะครับนะยินดีให้บริการแค่แวะมาเจิดมาบึงมาซุ่ม ผมก็ดีอกดีใจแหละครับผมแวะมากินน้ำดินสักขวดนะครับเนาะใครไกลไปไกลทางมาแถวนี้ก็ แวะมาเบิ้งมาซุ่มไปเลยครับเด้อผมไม่มีน้องเด้อแต่เนาะร้านเราติดกับถนนใหญ่นะครับทางใหญ่ถนนใหญ่นะครับนะติดกับถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนสยางกูลนะครับนะหรือสองหนึ่งสองนะครับนะใครผ่านไปผ่านมาบริเวณแถวนี้ มาเบิ้มาแวะมาบึ่งมาชมได้นะครับนะร้านเราจะอยู่ฝั่งขาขึ้นไปตัวในเมืองนครพนมนะครับนะถ้ามาทางฝั่งขาอำเภอท่าพนมถ้าฝั่งมาจากตัวในเมืองนครพนมทางลงไปท่าร้านเราจะอยู่ทางฝั่งขวานะครับผมนะมาเลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผมนะนี่อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับเพื่อเจอภาพคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายนะครับเด้อ ที่มารับชมมารับฟังผมจนจบนะครับเนาะครับขอบคุณอะไรครับผมครับขอบคุณครับผม